ครับสวัสดีครับพี่อ้วนครับผม
ครับสวัสดีครับ
วันนี้กับเป็นอ่าการส่งมอบรถใหม่นะครับให้กับลูกค้านะครับนะครับนี่คือพี่อ้วนนะครับอ่าเจ้าของรถนะครับเพิ่นมารับรถวันนี้เป็นเลือกดีนะครับวันศุกร์นะครับศุกร์ทั้งวันและก็ศุกร์ตลอดไปนะครับวันนี้จะมาถามความรู้สึกพี่อ้วนเนาะนะครับอ่าถามพี่อ้วนนะครับว่าการใช้บริการของจอเนี่ยเป็นยังไงประทับใจบ่
บริการดีครับ ซื้อบ่ซื้อกับคุยครับ จนได้ซื้อครับผม น่ารักมากครับ
<laughs> ครับคือ
มาจากเมืองเลยนะครับเดี๋ยวผมมาเอารถขอนแก่นเนี่ย
อ่า
เมืองเลยบ่คุยน้ำ
<laughs> ครับคือนะครับพี่อ้วนเนี่ยนะครับเราก็ถามข้อมูลรถแล้วล่ะนะครับกับผู้ว่าจะได้ขายดอกว่าเราจะตัดสินใจในการซื้อนะครับ แต่ก็ให้ข้อมูลลูกค้าต่อเนื่องนะครับ
ครับ
ซื้อบ่ซื้อบ่เป็นหยังครับ ขอแค่มาถามผมผมก็พยายามที่จะให้ให้ข้อมูลให้กับลูกค้านะครับจะได้มื้อนี้ก็ให้พี่อ้วนนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับอ่า
ครับผม
คำคุณคำคุณงวดนี้เรียกว่าถือว่างวดหน้าจัดไปครับผมกาไก่เคียงอยู่
มาดาวไหมครับ ศูนย์ศูนย์ห้าสามสี่เจ็ดสาม
ครับอาจารย์ในวันนี้ก็ขอขอบคุณนะพี่อ้วนนะครับครับเด้อครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผมครับ